เราจะเป็นนายทุนบ่เนี่ยลำบากใจวะ เจ้าของบ่มีเงินก็บ่รู้จักเฮียน
เออ ญาติเขา
ญาติเขาบ่ยืมดอกบ่มีให้เขา
เออ ว้าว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  ว้าว มา คือบ่ไทยเจ้าของปานใดนะ
เอารถการแล้วก็สิตกทุกคน
อันไหนอร่อยก็ใส่ลงไปอันไหนอร่อยใส่ลงไปเมื่อกี้ใส่น้ำมันหอยลงไปแล้ว เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ซีอิ๊วอันนิดหนึ่งเพิ่มสีสันให้สวยงามไม่งั้นมันก็จะดูขาวไปจืดไป นะครับ เมื่อวานมาถ่ายไปบ่ได้มาถ่ายหลายมื้อแล้วเนาะ เมื่อวานมาถ่ายไป ลง300กว่าวิว แม่น
ใช่ต้นหอม
ต้นหอมขึ้นช่ายนะครับ อู้น่าทานมากเลยผัดขิง นะครับผัดขิงไก่น่าทานมาก นะขิงเน้นๆไก่เน้นๆนะครับ ขิงเน้นๆไก่เน้นๆร้านนี้ไม่ต้องห่วงหรอกครับเรื่อง ไอ้เนี่ย เนื้อสัตว์เนี่ยเน้น ผักไม่ค่อยเน้นผักแพงเขาบอก
เจ้าเรื่องเรียนที่ตอบ คนใจเขาได้แล้ว เขาคนมาหาเรา จะรู้นะ
เอา
โอน
อ้าว โอนไว้เนาะใจง่ายโอนไว้เนาะ
ส
มควรตายตัวสู
นอนอยู่เฮียนก็ได้
มังแตดๆเอาโลดข้าวเดียว
ไอ้ใจแม่บ้านอยู่อดเทียนนี่เลยว่า ไม่ที่บ้านจะได้ผัวเนาะ ไม่ต้องได้ผัวอยู่เว้ย
หัวเดียวพร้อมเด้อ
ให้บ่เทียมซ้ำได้ผัวผู้บ่าวซ้ำได้บ่ผัวแม่ห้างบ่ผัวพ่อหมายเลย บ่ได้คิดว่าสิได้
ห่วย
ได้อยู่เนี่ย
ว่าเด้อ พ้อกันในเฟซพ้อกันอยู่ในโซเชียล
เอากันแล้ว
อีหยังมันคือสิใจง่ายคือสิไปอยู่นำเขาไอ้แท้มันคือสิใจง่าย
แต่เขาจีบกันอยู่จับกันอยู่ทั่วอยู่ก็บ่ได้ง่ายปานใดเด้
โอ้ยทดลองอยู่นำกันมา7 ปี8 ปีพอแต่งได้2 เดือนตอนไปแยกกันแม่เนาะ
คิดว่าเขามีเงินบ่จ๊ะ
บ่
ที่ยังตลาดนี่เด้อ จีบสาวเฒ่าที่ทำงานสวนบ้าน
เออ
ก็เป็นครูอดีตครูว่าซั่น
เออ
จีบไปว่าบัดนี้ลูกนี่น่ะก็อุบัติเหตุอยู่ชลบุรี
<coughs> เออ
ไปบัดนี้ โทรศัพท์ว่าคอยเงินเพิ่นนี่มายืมเงินเพิ่นนี่เพิ่นนี่บอกว่านึกว่าคนรวยว่าซั่นบางเรื่องอะไรบางเรื่องตีเอาตัวออกเลย
เออ
ที่แรกมันเขาด้วยว่าอดีตคู่
บอกว่านี่ก็ขากอคือกันแหละว่าติ
เออว่ากะก้อนแล้วเนาะ
เอาก็แสดงว่า
ผมก็มีไส้เนี่ยมีไส้ของด่านคู่ปีชาเนี่ย
เออ
สอนว่าโอ้ยเดี๋ยวเอาอย่างนั้นสิ
อืม
เฮ้ยลองดูก่อนจะเป็นไรไป
เออ
มันก็โทรศัพท์ว่า ขอยืมเงินซะแล้วบัดนี้ เขาก็บ่เว้านำเพราะว่าเขาซ้ำ
เนี่ยอยู่ในไลน์เนี่ย จักมาจากจังได ฟ้า หนูเดือดร้อน โทรมาโทรเข้ามาเด้
จักกันอยู่บ่
บ่ หนูเดือดร้อนเรื่องเงินมากเลยป๋าช่วยหนูได้ไหมไม่ได้ก็เลยว่าปิดตายเลยกินเลย
เว้าหนีเลย
มึงเป็นไผมึงไล่มาขอยืมเงินกูมันจะหูไล่เถอะ
อ้าวไม่ทำงานเหรอ
กูมันก็อยากหัวกูไม่จะ
ป้าคือบ่แจ้งถาม
กูบ่
มาที่มาหาป๋าจะคืนว่าผมมันได้หวังคุ้ม หน้าตาดีพร้อมเด้อ ก็หน้าตาขี้ให้ได้หรอกคุ้ม
กุ้งใส่
โอ้ยบางกุ้งขับรถอยู่นั่นกับห้องนี่ล่ะแต่กี้ล่ะ
ตา ไอ้โรด ตาไอ้โรด
เดี๋ยวเอาซ้ำเลยค่ะ
ทางอันก็บ่ได้ตัดลืมตัดคลิป เว้าทั่วรั่วรั่ว จะขาจะของ อ้าว
เสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่ นะครับไม้ดองใส่ไก่ วันนี้ อาหารเราก็หลากหลายเมนูนะครับตามที่รีวิวไปแล้วนะครับก็หลายเมนูอยู่ นะอันนี้ก็จะเป็นผัด เครื่องในไก่ ผัดกะเพราเครื่องในไก่นะครับ กะเพราเครื่องในไก่ นะ ก็รีวิวไปหลายหลายเมนูแล้วนะครับสำหรับเช้านี้ บอกไปน้ำในแม่แม่ครัวแม่ เออ พากไปน้ำตัวแม่ครัวแม่อุ้ย
ตามไปนั่ง
เออ
แล้วก็ ไปเนาะ
กินเบิ่งแต่หนังใบไว้มือใดก็ได้
เฮ็ดเองเนาะ
บ่ อันนี้ก็เป็นอันนู้นอันนี้ก็ใส่นู่นนี่มันก็วากไปสัตว์ตัว เออ วันชาลีแชปปินนะ หนังเรื่องชาลีแชปปิน
ขอเล่าป้าเล่าอ่ะ
ผัดหน่อไม้หมู
อันนี้ผัดหน่อไม้หมูว่างั้น นะครับ อันนี้ผัดหน่อไม้หมู นะ พริกแกงใส่ลงไป นะครับ พริกสด โขลกใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความเข้มข้น นะเพิ่มความเข้มข้นเข้าไป
แบบว่าเข้มข้นนะผู้อยู่ใกล้จะตาย
ก็ว่ากันไปตามสภาพ
ผู้ใกล้จะตาย
มันก็ธรรมดาเลยครับการประกอบอาหารถ้าไม่มีเสียงแบบนี้ก็แสดงว่าคุณทำอาหารไม่ได้อร่อยไม่ได้เรื่อง ถ้าคนเดินผ่านแล้วชุบชาบชุบชาไอตามโอเค แสดงว่า ทำอาหารเป็น นะ ฝาเขียวนะครับฉลากเขียวใส่ลงไปเมื่อกี้ฉลากแดง ใส่ลงไป
หรือว่าจะตัวจับยัง
น้ำตาลเล็กน้อยถึงปานกลาง นะครับน้ำตาลเล็กน้อย ตามด้วย ผงปรุงรส นะครับ ไม่ใส่ไม่ได้เลย นะ มันจะทำให้รสชาติของอาหาร ไม่ อร่อย ก็ช่วยไม่ได้นะครับเพราะว่าคนติดผง
ต้องไม่กินต้องแดงเนี่ย
เราคนติดผง เป็นลูกหลานเพิ่นสิที่เป็นญาติกันสิกับไอ้ โอ้
นอกสาวแม่มัน
เป็นน้องสาวแม่ ผัดปลาดุก เหมือนเดิม ต้องมีทุกวันไม่มีไม่ได้ลูกค้าถามหา นะครับสำหรับผัดปลาดุก ต้องมีทุกวันไม่มีไม่ได้ นะ ไม่งั้นลูกค้า ถาม นะ เอ้ตื่นขึ้นมาคุยกันก่อน นะ ตื่นขึ้นมาคุยกันก่อน นะ ตื่นขึ้นมาคุยกันก่อน นี่ เอ้ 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 คุยกันก่อนเลยอ่ะลุก ลุก ลุก จะนอนที่เสาสิ ตื่น เออตื่น เออ ไหนดิ หำน้อยอยู่ไหม หำน้อยก็อยู่เหมือนเดิม ไอ้จูน้อยก็อยู่เหมือนเดิมหำน้อยก็อยู่เหมือนเดิม ฮะ ผัดปลาสวาย ลาบปลา วันนี้มีลาบปลาด้วยนะครับ วันนี้มีลาบปลาด้วยแล้วก็ไหนล่ะ เอาเครื่องในทอดอยู่ไหนโอ้นู่นนี่เครื่องในทอด นะครับมีเครื่องในนี่ก็เป็นผัดพริก ผัดขิงไก่ นะครับผัดขิงไก่ นะอาหารวันนี้เราก็เหมือนเดิมหลากหลายเหมือนเดิมนะครับ หลากหลายเหมือนเดิม ให้เลือกทานได้ตามอัธยาศัย นะครับให้เลือกทานได้ตามอัธยาศัย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ